อัปเดตรถแทรกเตอร์นะครับ มี เอฟ ซี ถามว่า New Holland ของดีเยี่ยมตอนนี้มีกี่คันนะครับ มีขนาดไหนมั่งนะครับ ก็อัปเดตให้ดูกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้ลูกค้าที่ถามหากันนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ สี่ คันนะครับ เป็น New Holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ Plus นะครับ Plus นะครับ แล้วก็ ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ Plus นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ที ที สี่จุดหกห้า สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ อ่ะ ก็สรุปแล้วก็มี ห้าสิบ แรง หกสิบห้า แรง แล้วก็ เจ็ดสิบห้า แรงนะครับ แล้วก็ เก้าสิบห้า อ่า เก้าสิบ แรงนะครับ ใครมองหาตัวใหญ่ๆ เป้งๆ นะครับ ตัวใหญ่ๆ เป้งๆ ชั่วโมงน้อย สภาพดีๆ นะครับ ถุงหุ้มเบาะยังไม่ได้เอาออกนะครับ ถุงหุ้มเบาะยังไม่ได้เอาออกนะครับ <laughs> คันนี้เลยนะครับ ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ อ่า ราคานะครับ ก็ถือว่าน่ารักนะครับ น่ารักแต่ยังไม่บอกนะครับ จะพาดูรถทุกคันก่อน <laughs> อ่ะ มาดู ที ที สี่จุดหกห้า นะครับ ที ที สี่จุดหกห้า นะครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สภาพนางฟ้าเกรด สาม เอ เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันทุกคันนะครับ คันนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ แต่ยังไม่บอกนะครับ ว่าขายยังไง <laughs> จะพาเดินดูทุกคันก่อนนะครับ อ่ะ สวยงามนะครับ อ่า คันนี้ หกสิบห้า แรง ต่อด้วย เจ็ดสิบห้า แรงนะครับ ก็สวยงามนะครับ อ่า ดอกยางลึกๆเหมือนกันทุกคันนะครับ อ่า อยากรู้ไหมครับว่ารถ อ่า กลุ่มที่ผมพาเดินดูอยู่นี้ชั่วโมงเท่าไหร่มั่งนะครับ เจ็ดสิบห้า แรง สามร้อย สามร้อยแปดสิบ ชั่วโมงงานครับ หกสิบห้า แรง หกร้อย ชั่วโมงงานนะครับ เก้าสิบ แรงนะครับ อ่า สามร้อย เหมือนกันนะครับ สามร้อย ชั่วโมงงานนะครับ แล้วก็ ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัดนะครับ เก้าร้อย ชั่วโมงงานนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท เก้าสิบ แรงใช่ไหมล่ะ สี่แสนเก้าหมื่น อ่ะ ก็ไม่ใช่ครับ ก็เป็น ที ที สามจุดห้าศูนย์ นะครับ อ่า คันนี้นะครับ ถูกสุดนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท เป็นรถปี หกหก นะครับ ชั่วโมงงานอยู่ เก้าร้อย นะครับ คันถัดมานะครับ ที ที สี่จุดหกห้า นะครับ เป็นรถปี หกเจ็ด นะครับ ชั่วโมง หกร้อย นะครับ ราคา อ่า ตามรุ่นเลยนะครับ หกแสนห้าหมื่น บาท หกสิบห้า แรงนะครับ อ่า อ่า New Holland ที ที สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ คันนี้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ อ่า เป็นรถปี หกเจ็ด สามร้อย ชั่วโมงงาน คันสุดท้ายนะครับ พี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่นะครับ อ่า สวยครับ สภาพนางฟ้านะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนลดนะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ <laughs> มีส่วนลดให้นะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้ เอฟ ซี ที่อยากได้นะครับ อ่ะ มีส่วนลดให้นะครับ อ่า ดูความงามเขานะครับ อ่า ยางยังดอกลึกนะครับ ผานนะครับ แทบจะไม่ได้ลงดินเลยนะครับ ก็เหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับ เหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับทั้งสามคันสี่คันนะครับสภาพเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับใครหาอยู่นะครับ ขายแบบเงินสดราคาพิเศษนะครับขายแบบเงินสดราคาพิเศษ แต่ว่านะครับแต่ว่านะครับลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่นะครับขาดไม่เยอะนะครับ ขาด หนึ่งแสน สองแสน หรือ สามแสนครับดูกันเป็นคันๆไปนะครับ ผ่อนได้นะครับ แจ้ง เอฟ ซี แจ้งลูกค้าให้ทราบนะครับ ขายราคานี้นะครับลูกค้ามีเงินไม่ครบนะครับดูกันเป็นคันๆไปนะครับลูกค้า จะผ่อนนะครับดูกันเป็นคันๆไปไม่ได้เปิดดาวต่ำๆนะครับไม่ได้เปิดดาวต่ำๆนะครับสำหรับ New Holland นะครับ ดาวอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูกันเป็นคันๆไปนะครับลูกค้าอยู่ไหนอยู่ไกลไหมนะครับ เงินดาวมีเท่าไหร่แล้วนะครับโทรมาคุยกับเสี่ยอ้วนได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับส่วนเป็นคูโบต้านะครับดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับมี เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นะครับมี เอ็ม หก อ่ามี M L ห้าศูนย์หนึ่งแปด แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อ่าแล้วก็ยันมานะครับยันมาก็ขายเริ่มต้นที่ สามแสนสามหมื่น นะครับ เริ่มต้นที่ สามแสนสามหมื่น นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์บาทนะครับไม่มีเงินสักบาทก็ออกรถได้นะครับสำหรับยันมานะครับอ่าใครที่สนใจนะครับแทรกเตอร์มือสองนะครับอ่าเข้ามาเรื่อยๆเติมสต็อกเรื่อยๆนะครับอ่ามีแทรกเตอร์มือสองให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะครับใครหาอยู่รถเกรด A A A นะครับใครหาอยู่นะครับรถเกรด A เกรด B ครับรถสภาพค่อนข้างดีนะครับ ดาวได้ผ่อนได้ซื้อสดขอราคาพิเศษนะครับก็โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับโทรมาสอบถามรายละเอียด โทรมาดูรถนะครับอยากวิดีโอคอล ดูรถ <laughs> อยากเข้ามาดูรถนะครับแทรกเตอร์มีให้เลือกเยอะจริงๆนะครับ เรามีสินค้าให้เลือกเยอะจริงๆนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับวันนี้ก็จบการอัพคลิปแค่นี้นะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็อัพคลิปบ่อยมากเลยนะครับอัพคลิปทุกวันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับสนใจโทรหาได้เลยนะครับอ่า วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ